สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ พอกันตอนเย็นๆครับ สี่โมงกว่าๆแล้ว <laughs> ที่สวนยางไร่ทัชชานนท์ครับผม ลอยฝนเลยพี่น้อง กำลังขึมฟ้าขึมฝนมาอยู่แล้วครับ กรีดยางครับมื้อนี้กรีดยางลอยฝนมากรีดยางครับ มีโอกาสต้องรีบคว้าเพราะว่ามันมันช่วง แต่สอบมาบ่บ่ตกเนาะแล้วก็ ยางมันเริ่มแห้งตอนสิบเอ็ดโมงครับก็เริ่มกรีดตอนสิบเอ็ดโมงปานนี้ก็สี่โมงเย็นละ พักกินข้าวเที่ยงไปหนึ่งชั่วโมงนะพี่น้องเนาะ มารอบนี้ ลุ้นกันว่าสิทันฝนบ่ <laughs> กรีดครับกรีดกรีดกรีดเดี๋ยวสิว่าทันฝนฝนสิมาก่อน เดี๋ยวฝนมาก่อนเดี๋ยวท่านหยอดกดพระท่านครับ อย่างม้วนนี่พักไปหลายมื้อแล้วครับกับที่คลิปเมื่อวานนี่ครับ กี่พี่สิบคลิปที่สิบเจ็ดเอ็นมีที่สิบเจ็ดสิบแปดสำหรับเมื่อวานผมกี่พี่ที่สิบแปดเนาะนี่มันสิบเก้าครับ ทีนี้มีที่สิบเก้าเนาะ อย่างหยุดไปเหมือนนั่นๆเหมือนกันเลยครับ หยุดไปหลายวันเหมือนกันเพราะว่าฝนตกหัวตะแหลงมันนี่กลางวันครับเพื่อนมากว่าได้กี่พี่น้องเอ้ย แหงโอ้โหแหงยางก็แหงนะครับ ถ้าเราไม่กรีดโอกาสก็แทบจะไม่มีแล้วครับช่วงนี้คัน ตกคำตกแรงมากนี่ฝนนำอย่างเดียวครับ มันนี่ก็ยักทีนะท่านบ่ท่านอยู่พี่น้องก็หยอดกดก็ได้ <laughs> อาจจะท่านอยู่วะเดี๋ยวเรียนเลย เสร็จจาก แถวนี้เราก็เรียนเลยครับ ถ่ายทำคลิปเราก็ไปอาลานเลย พี่น้องหยอดกดกันครับ เมื่อที่กรีดก่อนเที่ยงกันมีหลายอยู่ครับ ประมาณ ร้อยกว่าต้นนี่แหละครับ อันนี้เมื่อนี้ลงมารอบบ่ายครับกินก่อนสวยแล้วเนาะพี่น้อง ขันมันมีสีดำยุดหนาอย่างก็ไปย่างกรีดให้มันหนาๆนิดนึงครับอันนี้บ่มีดำเขาก็บ่เป็นอย่างก็กรีดได้เลยครับ ฟางปกติเลยก็ได้หรือจะกรีดหนาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ยางหนาตั้มแล้วครับคุณ หนาปีสุดท้ายแล้วมั้งเพราะว่า ตกปีนี้ก็น่าจะหมดหนา กรีดแล้วครับ ตอนนี้มาสายนิดนึง มันลองขึ้นมากคนฝาก เดี๋ยวกรีดอีกสองสามมีเออจักมีสามมีก็เก็บแล้วครับ แม่นลงเม็ดหรือเปล่าพี่น้องก็ดังปอกแป๊กปอกแป๊ก ฝากเด้อ <laughs> อย่างแล้วก้อนอีก สิบกว่าต้น ข้างในบ้านไปแล้วพี่น้อง ครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ได้ไล่พี่น้องแหละครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ครับผมพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ครีเอเตอร์มือใหม่ครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook หรือว่าช่องทาง YouTube ครับผม YouTube ก็เป็น Songchannel Truck ruksuanyang ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆการรับชมครับไล่พี่น้องแล้วครับผม สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ